เอามาหนึ่งจุ่มหนึ่งอยู่นี่ มักสีเพิ่นงามพี่น้องเฮ็ดละโงกตัวนี้
แม่นจ้ะ
แต่ปีนี้บ่ทันพอหมูใหญ่เนาะ
บ่
พอที่ละสี่หาจูมบ่แห้ง
หมูหมูใหญ่เห็นบ่หวดนั่นเพิ่นผัดบานเนาะ
อืม อ่ะก็สวัสดีกันยามเช้าๆพี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่สามสิบกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายที่มาเมื่อนี้ก็มาป่าบ้านน้องเมฆคือเก่าเนาะยายเกต
แม่นจ้าสวัสดีค่ะเข้าป่าหาเห็ดน้ำข้นตองปลากับยายเกดเด้อจ้ามื้อนี้มาลุ้นน้ำกันว่าสิได้สิหมานบ่จ้า
อ่ะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ พอกันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าล่ะพี่น้องช่วงนี้ พอแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
เห็ดละโงกบานกับจุ่มหนึ่งจ้ะ
อุ้ยบานเมื่อวานเพิ่นบ่ได้มาไม้นี่บานเก่า
แม่ พอดีให้น้องเมื่อ
อืมน้องก็รวมเดินทางเด้อพี่น้องมื้อนี้
<laughs> พาเขากรุงเทพมาเบิ่งปลาเห็ด
น้อง น้องชายยายเกดกับน้องไผ่เพิ่น ยังมีจุ่มหนึ่งอยู่พี่น้อง
อุ้ยหน่องามเนาะ
อ่ะเก็บถูกเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้แดงน้ำหมากเนาะตัวนั้น
แม่นจ้ะ
หน่อกำงามอยู่พี่น้อง
ว่าให้น้องเมื่อร้อยเอ็ดเนาะ
อืม อ่ะเขาปลามานี่กับสัปปดาห์เต็มๆเลยพี่น้องบ่พอแดดเลยมีแต่ ครึ้มบรรยากาศ อึมครึมตลอดพี่น้องช่วงนี้ ยังพึ่ง
เห็ดละโงกว่ะ
ยังพักกันพอเฮ็ดละโงกบ่สั่งนั้น อ่ะยายเกดพอพึ่งขาวพี่น้องพึ่งขาวพี่น้องตัวนี้
เห็ดเผิงขาวจ้ะ
อยากได้หลายๆนะตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะน้องนุ่งเพิ่นรวมเดินทางพอเฮ็ดละบาดนี้
ไปเด้อเฮ็ดอ่ะ ไปเก็บเฮ็ดแล้ว ก็ตื่นเต้น
ละโงกบ่ เอาพอเฮ็ดแล้วบาดนี้เอาน้องนุ่ง
สวัสดีครับ
น้องนุ่งรวมเดินทางน้องชายกับน้องไฟเจ๊เกตละพี่น้อง อู้ใครอยู่ตัวละมานเนาะบาดนี้ พอละโงก
มาแล้วมาแล้ว
ตัดออกเลยตัด
บ่มีจูมเนาะ
ครับ เก็บบ่มี
บ่มีจูมหาดีๆเบิ่ง
นี่แข็งแรงและชีวิตเด่น
ครั้งแรกในชีวิต
แข็งแรงและชีวิตเดี๋ยวพ่อเฮ็ดละโงกอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่เก็บเห็ด
งาน แข็งแรงก็ลีเด่นนี่
ถ้านานั้นมันสิหลายนะเวท
นะ
นาหัวเดือนหกนั่น
ว่า
ไผมาก็ได้นานี่เพิ่นบ่หลายปานใด กันสิเกิดป้าปลายหน้าตาคือบ่อยากเก็บนำเขา
เก็บไหมดอกนี่
เออเก็บแม่
ให้เก็บดอก
หาบ่เห็นเขาก็เพิ่นก็ให้เก็บอยู่ดอก ตัวนี้บ้านนึงพี่น้องละโงก เอาทุกเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาทุกเฮ็ดหมดเลย
เพราะว่าเวลาอาจสิบ่หลายปานใด น้องนุ่งที่เพิ่นมานำเพิ่นก็สิเดินทางกลับประมาณเที่ยงเที่ยงนี่ล่ะพี่น้องเที่ยงบ่ายนี่บานนึงคือพอแต่บานแต่เนาะบัดนี้
อ่านี่ละเพิ่นอยากไปปน
เพิ่นมักปนเนาะพวกหยังให้เกียรติพวกตาบอ๋อ
แม่น พวกตาบหน่อยนี่
พวกตาบโอ้ยแม่นอีหลีพวกตาบ
นั่น เพิ่นได้อันไปห่างเพิ่น
ที่แรกว่ามันปวกแม่ห่างคือหมันแต่บานแต่เนาะมื้อนี้ งกขาวพี่น้องบานหนึง เฮ็ดกลางฤดูเพิ่นก็สิเกิดประมาณนี้เด้อพี่น้องมองละดอกสองดอกไปเพิ่งขาลายเนาะ
เห็ดพึ่งขาลายจ้า
อุ้ยจุ่มงามแห้งลายพี่น้องตัวนี้ อีกจุ่มหนึงพี่น้อง
ทางปุ่นไข่ให้น้องไผ่เก็บ
เอาได้เก็บไข่เนาะบาดนี้ มันสองไข่
โอ้บักท้องไข่นี่
เป็นละโงกเหลืองอีก นี่ตัวนี้จะงาม
งามเนาะ
อืม
อืมคนงามเว้ย
อาซิ อาซิโมบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องกลางฤดูกาลก็สิประมาณนี้ล่ะ
เอ แต่ยังดีอยู่ได้เกิดเรื่อยๆเนาะ
อืม แต่ว่าเพิ่นก็เกิดให้เก็บเรื่อยๆอยู่ มึงทัวแล้วเนาะทางปุ่น
ย่างทางไหนย่าง
ตัวนี้ผึ่งขาไล่เอามีลูกเพิ่นอยู่ตัวนั้น
เอา พกไว้
พกไว้พกไว้ ผึ่งขาไล่บ่ อีกดอกนึง อีกดอกนึงพี่น้องผึ่งขาไล่ แล้วงงยังยายเกด
แล้วก็เหลือง
งกเหลืองบ่
แม่น
โอ้ยจุ่มอย่างงามผัดมีจุ่มเดียว
มีจุ่มเดียว คอยว่าเป็นน้ำฝนเนาะ
อืมฝนตกหลายพี่น้องเป็นอาทิตย์แล้วบ่เห็นแดดเลยตอนนี้เกดผึ่งดำดอกนึง
อืม
อืมฝนแดงน้ำหมาก
อ่ะเก็บ
เอาถูกเพชรมานี่
พ่อยเพิ่นเมื่อแกง
อืมว่าให้น้องเพิ่นเอาเมื่อ
สดๆ
แกงได้บ่ดอกนี่
ได้
ต้องได้อยู่เนาะ
แมน
ดำได้ดำดีน้ำหมากตัวนี้
ปล่อยคนกรุงเทพ
ข้างหลังอีกแยกเกตถูกเพชรแล้วพี่น้อง
โอ้ยเจ้าของมันยังเฝ้าเนาะ
อีกจุ่มนึงพี่น้องเพิ่งขาไล่
ก็คือกันก็เฮ็ดละโงกเนาะ
อืมมองละดอกสองดอกไปสาม อ๋อเธอเลยอยู่ดอกเดียวเนาะ
อืม
เพิ่งนกยุงพี่น้อง
อืม
ดอกยางงามมีดอกนึง เอ้าว่าเป็นจุ่มเฮ็ดไข่ล่ะนั่น
โอ้ยเนาะ
จุ่มเดียว อุ้ยสีงามแห่งเนาะ
งามยังว่าเอาออกบ่หลาย
อืมเป็นละโงกสมพี่น้องบานหนึ่งจุ่มหนึ่งอยู่นี่ มักสีเพิ่นงามพี่น้องเฮ็ดละโงกตัวนี้
แม่นจ้ะ
แต่ปีนี้บ่ท่านพอหมูใหญ่เนาะ
บ่
พอที่ละสี่หาจูมบ่แห้ง
หมูหมูใหญ่เห็นบ่งวดนั่นเพิ่นผัดบานเนาะ
อืม เอาขาไล่ดอกหนึ่ง บานแต่เพิ่นยังใส่ได้อยู่เด้อพี่น้องเพิ่นโดนฝนเลยแนวนี่จุ่มหนึงพี่น้องเพิ่งขาไล่
ได้อยู่จ้า
อีกจุ่มหนึง แต่กี้น่าเป็นหมูอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้อยู่พี่กับบานใช่เกดเลย อยู่พี่กับบานละโงกเหลือง อืม อ่ะสองดอกงามอยู่
อืม
กลางบานวางสีแจงนี่
แม่น
จักดอก
สองสามดอก
สองสามดอก
นี่
ใช่เลยได้นี่นะพวกนี้
แต่ซ้ายกำลังมา
สองนี่นี่
ดอกบานโอ้ผีจุ่มงามๆเพิ่นบ่
ตัวเห็นบ่ อุ้ย
เพิ่นบังเนาะ
พุ่นอีก
อ่ามันเดมือมาแล้วฟังทั้งนั้น จุ่มหนึง
เนียน
มันฝนตกหลาย
เอาสองตัวพญาเหลี่ยม มึงเนี่ย
สองบ่โอ้ยได้เอาเลยเนาะ
นี่เด็ น้องเพิ่นได้เอา
มันฝนตกหลายเกินปีนี้จุ่มหนึงพี่น้องเพิ่งคาไล่ นี่เฮ็ดหยังเฮ็ดเผิงกันโอ้กินได้อยู่ได้เฮ็ดตัวนี้
กินได้อยู่จ้ะ
อืมสองบานละโงกสม
อ่ะ ไทยเราเอ็ดเพิ่นสิเอาเมื่อปน
<laughs> เป็นละโงกสมเด้อพี่น้องตัวนี้ ละโงกแดงแป๊ด
กำลัง กำลังเห็นเนาะ
จูมนี่แม่
อุปุอยู่เนาะ
เมืองแน่พี่น้อง
อุ้ย
มักสีสันเพิ่น
ปุ่น
ปูด
ปุ่นอีกดอกหนึงจ้ะ
สีจากธรรมศาสตร์งามอีหลีพี่น้องปุ่นดอกนึงอีกจุ่มนึง
เฮ้ย
อุ้ยเบิ่งแน่
แม่นบ่นี่
แดงน้ำมากบัดนี้
ยังมาแรงมากสิพร้อมตายเลย
เฮ็ดกอเพิ่นขึ้นใหม่พี่น้อง
นี่จ้ะ
ที่ได้รุ่นตัวนี้บ่จักต่อเนาะ
แม่น
บ่เก็บก็บ่ยั่งเด้อพี่น้องไอ้
พุ่น กินเกลือ
หอย พวกหอยพวกกินคือแท้เพิ่น เอาแดงน้ำหมากก็เอา น้องลงมาหาก็มาหาช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลาย
<laughs> แม่นจ้ะ
เอาทางตามอีกดอกนึง นั่นดอกนึงหน้าตาต่อหน้านั่น แดงน้ำหมาก พี่ป้าเพิ่นพ่อเฮ็ดกออยู่พี่เป็นแดงๆอยู่พี่
พี่ พี่นี่พี่พ่อใดเลยเลย
พี่ พี่
พี่ แม่นเบิดตะบุญมากพี่
จุ่มกำลังขึ้นใหม่นะจุ่มขึ้นใหม่พี่น้อง
เฮ้ย
ต้นนี้ละสิได้เก็บต่อไปเนาะ
แม่นจ้ะพี่เป็นซ้ายเลย
โอ้งามแม่งพี่น้องโอ้จุ่มตุปุ เฮ็ดกอนี่ล่ะพี่น้องสิขึ้นใหม่ นี่บ่ทั้งนั้น
นี่สอง
โอ้เพิ่นขึ้นใหม่หลายเด้อพี่น้องนี่
ขึ้นไหม พกไว้เนาะ
พวกไหวกันหน่อยแห้ง
อืมหน่อยแห้งอันเสียงเฮ็ดกันจ้ะ
กำลังโพดินพี่น้องนะ
เริ่มเริ่มไหม
ทั้งนั้นเฮ็ดกอบ่
เฮ็ดกอจ้ะ
หามาเอาเฮ็ดตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นเฮ็ดลังต่ำพี่น้อง
อืม
แต่ลังเพิ่นออกเขียวๆนิดนึง
แมนจ้ะ
สีหลายสีเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ แต่ก็เป็นเฮ็ดชนิดเดียวกันใหม่
เฮ้ย
พออีกบ่ทั้งนั้น
พออีกจ้า
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องอันยังแท้เพิ่น
บ่ปอดเนาะ
อืม แม่พี่น้องมีแต่จุ่มกำลังดันขึ้นใหม่
โอ้
จุ่มนึง
บ่เก็บบ่ได้น้องสิบ่ได้เฮ็ดเมื่อแกง
เกิดใหม่คือกันบ่ผมนี่
เกิดใหม่เบิดเลยพี่
อุ้ยน้องพี่น้องเป็นจุ่มกำลังขึ้นใหม่
อืม
จุ่มจีแล้วพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ถ้าบ่เอาก็บ่ได้เอาก่อน
คันเฮาเอาเป็นของเฮาได้เท่านี่
อืม เอากันจงไว้จักสิเป็นของไผเนาะ
บ่ฮู้แล้ว
สองจุ่มสองจีขึ้นใหม่
อืม น้องกีจ้า
อีกเสมอสองมือบ่แน่เด้อพี่น้องหลายอุ้ยดอกนี่งามอยู่
แม่นเฮ้ย
เอ้ยจุ่มนี่ยางงามี
อ ปูน ขาเป็นขาเลย
เอาคนกรุงเทพพอเฮ็ดกอบาดนี่ นาเวศ คนกรุงเทพพอเฮ็ดกอละบาดนี่
พี่นี่จะเห็ดตัวนี้
อุ้ยมีแต่จุ่มงามๆหน้าตาบาดนี่ เอาได้เก็บแล้วน้องบาดนี่ โพด กำลังขึ้นใหม่ เจ้ามาเร็วโพดมืออื่นทิมสิหลายยังนาเวศพ่ออีกบ่ เฮ็ดหยัง
โอ้โหจัก
อ๋อมันเป็นเฮ็ดกินบ่ได้ เอาให้คนกรุงเทพเก็บคักๆเบิ่งเฮ็ด
เฮ้ย แม่
เจ้าเมื่อทีมสิหลาย เบิ่งคลิปบัดนี้หลายคักบัดนี้ เอา
เอา
บ่มันเป็นบักหอยเลียมันกินอันนี้
เอาพวกแม่ห่างแม่ไม้
กันหมายแนวนี้ก็พ่อเอาอยู่เด้
อืมท่านพอเลื่อยเนาะ
มันเป็นเห็ดปวกตาบปวก
บ่พวกแม่ห่าง
บ่ ถ้าบนเห็ดลังสับ
ตัวนี้ล้างซ้ำดอกนึง จักจุ่ม
เห็นจุ่มหนึ่ง
เอาทีละจุ่ม พอเลื่อยก็ไข่อยู่ล่ะ
เงี้ยจ้ะ
พี่น้องเฮ็ดทาน มีทั้งบานทั้งเถาทั้งจูม เอ๊ะกำลังอ่ะ
เนี่ย
บ่ได้เขามาเบิ่งเนาะมื้อนั้น
แม่นเมื่อวานก็บ่ได้เขา
อืมเอายังไงอยู่
สองดอกเด้อ
ที่สองอย่างนั่นมันมัน
โอ้
แมนแมนเฮ็ดทานเก็บเอา
อืมเฮ็ดทาน อ่ะอีกดอกนึง
เก็บแม่ เห็นเห็ด
ดอกนึง
อุ้ยขาเบิ่น
เอา ผงคาไล่ตัวนี้ พี่ดอกนึงได้ได้บ่ได้อยู่น่ะเนาะ
โอ้ยได้อยู่ยังได้อยู่จ้ะ
บวกไม่ห่าง
ห่างแนวนี้ก็พ่อเอาอยู่เด้
งามเนาะจุ่มหนึ่งอย่างงามเลยพี่น้องเพิงดำ
ถูก
ฮะเฮ็ดช่วงนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เขามากะพ่อได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้า
แต่อาจสิบ่หลายแต่ว่าก็เก็บเรื่อยที่ละดอกสองดอกเอาไปมากกับมันคือเก่าล่ะพี่น้องสิได้เมื่อหน้าขาวก็เอาบัน แดงน้ำหมาก อีกดอกนึงแดงหนาได้ตัวนี้
เลี้ยงนะจ้ะ พ่อเพิ่น
พออีกเนาะ
พ่อจุ่มหนึ่ง
พ่นเก่าพี่น้องพ่นเห็ดปวกตาบเอ้ายังมีอีกดอกมันอยู่จังไดสัน
โมโห
อยู่ใต้ดินเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
โอ้ย
ขาบ่
เตาอีหยังกินหันบ่อน
ข้อหักเนาะ
แม่น
โอ้ยเพิ่นดันขืน
โอ้ดันขึ้นแม่นแม่น
ปวกตาบพี่น้อง ห้องปฏิตามเบิดสุโพนเนาะ
แม่นมืออื่นมืออื่น
อืมปุ่นมึงเนี่ยพี่น้องจุ่มงามๆเลยปุ่น เมื่อวานได้จุ่มหนึ่งเนาะ
เมื่อวาน
บานหนึ่ง
บาน
อืม
ปุ่นอุ้ย
เอ้ามื้ออื่นค่อยหาคักๆมื้อนี้เวลาบ่
บ่
อันนี้ปันไดอ่ะเตรียมเดินทางกลับเด้อพี่น้องบ้านนี้ ให้น้องนุ่งเพิ่นเดินทางออกไปก่อน เพิ่นฝ่าวสิเดินทางกลับเพิ่น อ่ะยอดได้ยอดมานมื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้อง น้องนุ่งเพิ่นอยากมาเก็บมารวมเดินทางก็มาช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
จ้า
ใส่ความสามารถอาศัยขยันย่างเอาเด้อพี่น้องค่อยหมานนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ อ่ะพอได้แกงอยู่ พอเวลาเวลาก็จำกัดเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
น้องเพิ่นสิเดินทางกลับ กว่าสิกลับไปร้อยเอ็ดก็เดินทางต่อไปกทมต่อแล้วพี่น้อง
ไปทำงานสู่งานต่อ
อืมตามนี่หน้าที่ภาระไผมัน มารวมเดินทางมานี่เพิ่นก็ได้เก็บนิดหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าบ่สำนานป่าก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง เป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลาย เอ้าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม รอลุ้นนำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง ลุ้นนำกันมืออื่นพุ่นละมืออื่นเป็นตะมานอยู่เฮ็ดก่อเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นเฮ็ดก่อเพิ่นเริ่มขึ้นใหม่พี่น้องแต่ว่ากระเดาบ่ได้เด้อพี่น้องมืออื่นก็ได้
มื้อนี้จังหนึ่งมื้ออื่นจังหนึ่ง
อืม อ่าลุ้นนำกันมือต่อมือเพราะว่าสภาพอากาศปีนี้เพิ่นแปรปรวนพี่น้องเดี๋ยวก็ แต่ว่า เดือนนี้เกือบทั้งเดือนมีแต่ฝนเนาะ
แม่นจะตกทุกมื้อจ้ะ
อืมจังว่าเฮ็ดบ่ค่อยปานใดพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นรอติดตามนำกันไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องคลิปต่อคลิปมือต่อมืออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่มื้ออื่นอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ